ชิ้นหนาๆนะนี่นะ ดูความหนาดูความหนานะนี่นะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ นี่นะ พิกัดร้านตลาดนัดบางทรายนะ เดี๋ยวเรามาดูน้องฝนทำยำกันนะ
ปลาร้า
ไปแล้วนะ
แม่ระวังคว่ำ
ครับก็มากด Subscribe กันเยอะๆนะครับ
ว้าวมาเจอน้ำเชื่อมคาราเมลเลยนะ น้ำตาลคาราเมล
มันต้องเอามาอีกแล้วเปล่า
นี่นะฝากอีกหนึ่งช่องทางนะอันนี้ช่องอะไรนะช่องอะไรนะหนู ช่องอะไรครับ
มาดูเซ่ค่ะ
มาดูเซ่นะนี่นะอันนี้ทีมงานเดียวกันนะ มากับปักหลักมากับหนุ่มเมืองชลนะจะเจอกันบ่อยๆนะต่อไปนี้นะ
มาดูเซ่
ฝากไปกด Subscribe กดติดตามด้วยนะนี่นะอันนี้ น้องนะ
เป็นทีมงาน
เป็นทีมงานปักหลัก Channel หนุ่มเมืองชล Channel นะมาด้วยกันนะ ฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะ นะ น้องหน่อย
น้องเขาก็บอกอยู่ว่า ไม่ต้องพูดแค่มาดูแซ่
มาดูเซ่
ใช่ไหม เน้นดูนะคะ 69 ยังไม่ถึงครับ 69 รอค่ะ ตอนนี้ถึง 40 อยู่จ้า ถ้าถึงแล้วให้เบอร์ไว้น้องไว้เดี๋ยวน้องเสร็จน้องโทรหานะคะ
ขอหวานหน่อย ให้หมดนะ
วันไหนน้ำตาลที่ข้นไม่มากจะอ่อนหวานสังเกตดู
ขายอะไรครับ
ขายอะไรครับ3 กิโล 50
โอ้ยบ้าบ้าบอตามภาษาหนูพี่เอ้ย
<laughs> เป็นแซลมอนนะ
หนูไม่ใช่คนเต็มหนูคนเกิน 1 3 4 5 6 7 8 9 10
สองถามน้องก็ได้คิวยัง คิวเต็มแล้วน้อง
คิวเต็มนะครับ
ครับไม่ที่ประมาณสัก2 ทุ่มครับทุ่มครึ่ง ชิ้นเสริม
7 8 9 10 จะพอป่ะ หนูว่า ไม่อยากให้เขารอเดี๋ยวเรารอรับหลังเสร็จ100ยังไงก็ได้
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ไม่เหมือนเมื่อวาน1 ถึง 10ยกรถบินแรก5 กล่อง4 กล่อง3 กล่อง5 กล่อง ถ้าอย่างเงี้ยยังไงก็ถึง
ครับไม่เหมือนเมื่อวาน
แต่เรายังไม่รับปากไงเผื่อลูกค้าเขาเล่นๆอยู่แถวเนี้ยเขาแวะมาใหม่อย่างเงี้ยโอเคอาจจะเป็น
ไปดูได้นะคลิปเมื่อวานนะของหนุ่มเมืองชลนะลงไปเรียบร้อยแล้วนะ
ถ้าไหนที่มาแล้วคิวเต็มนะท่านรอได้นะรอตอบก่อนได้
ถ่ายรูปเหรอคะ
ถ่ายรูปอ๋ออยากดู
อ๋ออยากดู
อยากดูนะมาดูเซ่นะ
มาดูเซ่ นี่เป็นยกรถนะ
อยากเห็นใช่ไหม
อยากเห็น
อยากเห็นนะ มาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
ขอบคุณนะคะ
4 คนค่ะ
มาร้องแต่กี่โมงคะ
เราตั้งแต่3:30
3:30
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้คิว
อ๋อนี่ได้แล้วนะครับ
เพิ่งได้นะโอ้โหนี่นะมาจากกรุงเทพเลยนะ มาตั้งแต่3:30นะ
แต่ก่อนดึกกว่านี้พี่
มารอทันยำนะ
อันนี้เร็วนะวันนี้ถือว่าเร็วนะ
เพราะว่าพี่ๆเขามาถ่ายตั้งแต่แรกๆเลยแต่ก่อนดึกกว่านี้อยู่กันยันเที่ยงคืน
พอมาตอนนี้ทุ่มครึ่งเสร็จแล้วนะ
ระบบมันเริ่ม
เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ
ฝากครับปัดป่วน
ได้ค่ะ ดูปั่นป่วนใช่ไหม ดูทุก channel ก็เลยมาได้ค่ะ
เพราะบางทีมีหลายปั่นป่วนต้องดูโปรไฟล์ถ้าโปรไฟล์ปั่นป่วนแล้วเป็นร้านปั่นป่วนเพราะปั่นป่วนไม่ทำปั่นป่วนนี้มันปั่นป่วนเดียวแล้วปั่นป่วนจริงจังด้วย
ไม่โดนปล่อย
ยำยกรส ปูมา
ไข่หมึกโทษนะนะพี่หนุ่มขอไข่หน่อย
พี่หนุ่ม
ขอไข่พี่หนุ่มเหรอ
ขอไข่หมึก
ขอไข่หมึกนะ
ไม่ใช่ไข่พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มกำลังจะฟักให้เลยบอกขอไข่หน่อย
เดี๋ยวกระมังอีกร้านยอยลอยมาจากหน้าศาล เจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊ เอาไข่หมึก
ซ้อมร้องเพลงมาด้วยนะ
ขอบพระคุณค่ะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวอยากดูคอนเทนต์ลูกค้าไหมขอท่อนฮุกหน่อย
ไหนท่อนฮุกหน่อยท่อนฮุกหน่อยท่อนฮุกหน่อยเร็ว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  ท่อนฮุกหน่อยเร็ว แซ่บแซ่บแซ่บซิงเร็ว
เอาเลย
นี่นะ
แสดงว่า ของจริง
ของจริงของจริงนะมาจากกรุงเทพนะ
เดี๋ยวมีเวลาก่อนตอนนี้ยังไม่มีเวลาขายแต่ของ MV มา ยังหาพระเอก MV ไม่ได้
มีหน้าล่ะ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ร้องเพลงซิงเกิลน้องฝนเป็นด้วยนะ
มีอะไรให้ชมอยู่พี่ตอนนี้เดี๋ยวหนูกำลังแผนงานกันอยู่ กดติดตามไปเลยค่ะ
ขอบคุณจากสูงด้วยนะครับ
มิวสิกวิดีโอนะ
ของจริงลูกค้าน่ารักมาก
โอ้แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
ซ้อมร้องเพลงมาด้วย
ซ้อมร้องเพลงมาด้วยนะ
โอ้โหแบบนี้ปลื้มเลย
มาจากกรุงเทพนะ
วัดรุ่นบอก
เนี่ยในกล่องสีขาว
อะไร
วัดจำได้ไม่มีอยู่ในกล่องสีขาวมีลูกตุ้มดำๆอ่ะ ที่มันใส่ไอ้เกลียวเนี่ย ตอนวัดยกแล้วมันหลุด
เห็นหลุด ต้มดำ อะไรจะว่ามันอะไรของใครวะ ต้มดำ
ไปถ่ายร้านลูกชิ้นช่วย พี่น้องหนูหน่อย
ที่ไหนครับ
ทั้งตลาดนั่นแหละ <laughs> เปล่าเขาว่างไง
<laughs>
อ๋อ
ข้างล่าง รบกวนหน่อยครับข้างล่างถ้าไม่มีคิวอะค่ะไอ้ตรงนั้นอะบอกหนูทีว่ามันเหลืออะไรบ้างนะ ยกรถกี่กล่องบอกหนูด้วย
มี5 กล่อง
นู่นน่ะ
5 กล่อง 5 กล่อง มาเลย
จัดของแล้วบอกด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวทำกันไปเตลิดเปิดเปิง
เดี๋ยวจะจัดการเองใส่
อุ๊ยใครทำกระจกวิเศษหนูหายเนี่ย
เหลืออยู่3เนาะ
ทุกทีหนูจะหันมองอยู่เรื่อย
ตรงนี้เหลือ2มันได้ผลรถ
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะมีกินยำนะน้องฝนโชว์นะเป็นยำยกรถนะ สมนาคุณมาจากน้อง น้องอะไรนะ
น้องชายไปหั่น ผักเลย
เอานารา
น้องนาลาย
วันนี้น้องมาเยี่ยมนะคะ
เฉลิมศรี
กับเฉลิมศรีนะวันนี้เลี้ยงยำเรานะ
ครบทีมเลยนาราเฉลิมศรีเมย่านะคะ เป็นเน็ตไอดอลของเรานี่แหละนะ
เดี๋ยวเราจะไปกินยำโชว์นะ น้องเขาเลี้ยงยำยกรถเราไว้นะ เป็นยำยกรสแบบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปกินยำกันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เรากลับมาแล้ว
นี่นะมาแล้วนะ อันนี้เป็นยำสวยแซ่บซิ่ง
สวยแซ่บซิ่งนะแต่ว่าเรา
แต่มารีวิวกินที่
เปิ้ลยำแซ่บเบอร์
เปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ อันนี้
พี่เปิ้ลจะคว้างสากมา เอายำร้านอื่นก็มากินในร้านเขา
เป็นของอะไรนาราเลี้ยงนะ
ใช่
นารานะสนับสนุนมานะเป็น ยำยกรสนะ นี่นะ
เป็นยำยกรสนะ
นี่นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะ ที่เทน้ำยำ นะโอ้ยเดี๋ยวดู อันนี้นี่นะ ยกรสน้ำฝนนะ ของสวยแซ่บซิ่งนะนี่นะ นี่นะ400 บาทนะชุดนี้นะ ใครมาก็ต้องโดนนะ ใช่ นี่ก็เป็นน้ำยำของทางร้านเขานะ นี่นะ เราจะราดลงไปเลยนะ
จะราดน้ำยำ
นี่นะนี่นะ วันนี้แบบปลาร้านะเราสั่งแบบปลาร้ามานะ สีน้ำยำนะ
อืม
แล้วเราก็ต้อง คลุกก่อนนะคลุกต้องคลุกใช่ไหม
ใช่ครับต้องคลุกเคล้าก่อนนี่จะให้ดู
ต้องคลุกก่อนนะให้ดูนะ โอ้
นี่
นี่นะ
อืม
นี่นะ เซลมอนนะเสน่ห์ของร้านนี้นะเซลมอนนะคุณปักหลัก
นี่นะแบบชิ้นแบบหนาๆเลยนะแบบ
ชิ้นหนาๆนะนี่นะ
อืม
ดูความหนาดูความหนานะนี่นะ นะ คนนะ คนให้เข้ากันสิจ้ารออะไร
นะครับ อืม
เป็นไงครับน่ากินไหม
น่ากินครับยั่วๆนะ
เยอะยั่วเลยนะ
นี่เต็มกล่องเลยนะกล่องนี้ขนาดไซส์3
ล้นๆเลยนะจุกๆเลยนะ
กิโลครึ่งนะ 3,500 กรัม
ใช่ใช่
นะครับ อืม
แม่น้ำถือให้ นะเดี๋ยวเราจะชิม ของชอบกันเลยนะเป็นกุ้งดองน้ำปลานะ
นั่นแหละ
นะกุ้งดองน้ำปลานะ การชิมยำเราต้องชิมไม่ครบนะ
นี่นะครับ เตรียมช้อนแล้วนะเดี๋ยวนะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยนี่
นะนี่เป็น กุ้งนะ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยโอเคนี่นะ
เอาไข่ปลาก่อนเลย
นี่เป็นกุ้งนะ
นี่นะ เห็นไหมเอ่ยนี่นะ เป็นไข่ปลาเม็ดโตๆเลยนะ อร่อยมันมาก
อร่อยมากอร่อยนะ
นี่ครับ ผมหาแซลมอน
ปลาแซลมอน เยอะมากนะ
นี่ครับ แซลมอนชิ้นโตๆฮะ
มาไข่หมึก
นี่ครับ
อันนี้ไข่หมึกนะไข่หมึก ใหญ่ๆเลยนะ
โดนใจมาก เนี่ยผมชอบไข่ปลาเรียวเซียว
ไข่ปลาน้องจะหนึบ
มันจะหนึบๆมันๆนะ
ๆ อร่อยฟินนะ
นี่ครับ โอเคมาก
โอเคเดี๋ยวขอตัวกินยำก่อนนะครับ
ชิมให้ ผมปากหอมคอเดี๋ยวจะทำร้ายทุกท่านมากไปกว่านี้นะโอเค ก็จะขออนุญาตไปทานยำกันก่อนนี่ให้ดูชัดๆใหญ่มากนะครับ
อันนี้เราจะกล้องนี้ด้วย
เทียบกับตัวผมนะนี่นะ ผมตัวใหญ่นะ
ใหญ่กันหน้าผมอีกใหญ่กันหน้าผมอีก
อ้วน นะครับ นี่เลยนะ โอเคครับขอบคุณครับ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ